สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถ่าย มะม่วงหิมพานต์ ที่เก่าที่เดิมนะคะ ข้างๆบ้านของเรานี่เอง ก็ ไม่มีอะไรจะถ่ายมากมายหรอกค่ะ ก็ถ่ายข้างๆบ้าน ทั้งซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนก็ถ่ายให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะมะม่วงหิมพานต์ต้นนี้กำลังเป็นดอกนะคะ แต่ว่า ต้นนี้ก็เป็นดอกค่ะ แต่ว่าเขาจะแอบ เมื่อกี้เห็นมีลูกสุกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ดอกไม้นี่ก็เพิ่งจะขึ้นค่ะ เพราะว่า หน้าแล้งนะคะเขาก็จะแบบว่าเหมือนจะตายค่ะ แต่ก็ไม่ได้ตายหรอกใบร่วง ใบร่วงเสร็จแล้วก็ จะมีดอกหรือว่ามีผลออกมา ตามธรรมชาติของเขาอะค่ะ นี่ค่ะมาแล้วมะม่วงหิมพานต์ นี่ค่ะ ลูกนี้แอบสุกนะคะ เราจะไม่ค่อยได้เห็นหรอกค่ะ เพราะว่า มันจะไม่ค่อยมีอะค่ะเขาจะไม่ได้ค่อยนิยมปลูกตามบ้านสักเท่าไหร่ หรือว่านิยมปลูกแต่ว่าเราไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ ลูกเหลืองแล้วนะคะ กำลังเป็นลูกอ่อนๆก็มีค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็กำลังติดช่อช่อนี้สวยหน่อยมี3ลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังเป็นดอกก็มีค่ะ ส่วนในบ่อนี้นะคะ ก็ตอนนี้น้ำเขาเริ่มแห้งค่ะ ปลาก็เยอะค่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ เมื่อกี้เห็นเนี่ยเขาขึ้นมาค่ะตัวใหญ่อยู่ แล้วก็มีเตยหอมนะคะ อยู่ฝั่งโน้นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าแบบหน้าแล้งเนาะเตยหอมก็แบบ เหลืองหมดแล้วอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ผักบุ้งเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราจะ ลงไปเก็บผักบุ้งกันนะคะ